アーニャ。
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ โซแซนไลฟ์นะครับผมแล้วก็อยู่กับเกม Roblox นะครับใน map Blox Fruit นะฮะ ก็ อย่างที่ ชื่อคลิปเลยนะครับจะมาไขข้อสงสัยกันว่า ทำไมเนี่ยโลก3อ่ะมันกระตุกเหลือเกินนะครับ ถึงจะปรับ ในส่วนของไอ้ graphic quality ต่ำสุดแล้วมันก็ยังกระตุกอะไรประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ ก็ <coughs> มันก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ อย่างเดียวเลยจริงๆที่ผมมีปัญหาอยู่ ก็คือเป็นเครื่องประดับนะครับ เป็นเครื่องประดับของทาง map นี้เองเลยนะครับ ที่ซึ่ง drop จาก คาตากุรินะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ ผ้าพันคอเนี่ยครับ พาสกราฟนะครับ เอ้ย มัน เพลด้วยว่า เอ้ย พาเล่ เอ้ย ช่างมัน นะครับ เนี่ย ถามว่ามันกระตุกยังไงนะครับ ด้วยความที่ว่าความสามารถของ ไอ้ผ้าพันคอเนี่ยครับ <coughs> เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ผ้าพันคอนี้มีความสามารถในการที่เพิ่มฮาคิการสังเกตให้ไกลขึ้น 10 เท่านะครับ แล้วก็ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ ของเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ของ Blox Fruits แล้วก็ ซอสนะครับ แล้วก็เพิ่ม หลบอีก 2 ครั้งนะฮะ ก็ถามว่าทำไมถึงเป็นว่า เพราะผ้าพันคอนี้ นะครับ เพราะว่า หลักๆเลย เป็นเพราะ ฮาคิ มันถูกกำหนด ถูกเพิ่ม ขึ้นกว่าปกติ 10 เท่านะครับ ซึ่ง สมมติว่าเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้อะมันก็ปกตินะครับ เนี่ย ก็ลื่นๆเลยเกมอะ ลื่นๆเลย แต่พอเราเปิดฮาคิ ความหน่วงความอะไรก็จะเริ่มมาแล้ว มันก็จะเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ <coughs> เนี่ยมัน ไปไกลถึงนู่นน่ะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้เมื่อกี้ผมเปิด 4 หลอด มันไม่กระตุกไม่อะไรเลย แต่พอผมเปิด 4 หลอดตอนนี้ ดูครับ ความหน่วงนี้ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาเรื่อยๆเลย เนี่ยแมปก็จะโหลดช้าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะเริ่มกระตุกเรื่อยๆเลย ดู frame rate ฮะ ก็อยู่ที่ 80 นะ 70 drop ลงเรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่ไม่อยากกระตุกใน ทะเลที่ 3 นะครับ ก็ ถอด ผ้าคลุมนี้ออกเนี่ยเห็นมันเริ่มกระตุกแล้ว ถอดผ้าคลุมนี้ออกเนี่ยกำลังโอเคนะฮะ เนี่ยดูดิ <coughs> เห็นปะดู frame rate อ่ะ ก็ drop drop ขึ้นขึ้น drop drop นะ เนี่ยถอดผ้าคลุมนี้ออก จะดีต่อชีวิตนะครับเนี่ยพอปิดฮาคิมันก็ลื่นเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ ถ้าเป็นฮาคิปกติ ไม่หน่วงไม่กระตุก ไม่แบบชะงักเงื้องักงักเหมือนตอนที่ใส่ผ้าคลุมนะครับ โอเค ก็ลองไปดูฮะลองไปเปรียบเทียบดู กับการที่ใส่ ผ้าพันคอนะครับ แล้วเปิดฮาคิเนี่ยโหดูดิค้างด้วยเมื่อกี้ นะ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครลองเปลี่ยนเครื่องประดับแล้ว มาลองใช้ แล้ว มันลื่นขึ้นนะครับก็เม้นบอกด้วยนะฮะสำหรับมือถือนะมันคอมไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะว่ามันคอมมีแต่คอมแรงๆทั้งนั้นเลยเล่น <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ